สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่อง บัตเตอร์ฟลาย ฟิล์ม นะครับผม คลิปนี้นะครับเราก็มาดูน้องอุ๋งอิ๋งนะครับที่กำลังจะกินหมึกช็อตนะครับที่เยาวราชนะครับที่บอสโจได้พาอุ๋งอิ๋งมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งเราจะกินหมึกช็อตได้สำเร็จหรือเปล่านะครับ คลิปนี้ต้องขออาอนุญาตนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมเครดิตนะครับ
เมื่ออุ๋งอิงอยากกินหมึกช็อตครับ เราตามมาดูครับ สดๆจากเยาวราชครับ
พี่พบเอาไหม
ซาซิมิดีกว่า
ไม่ไม่
ว้าว
จับดีๆนะ
นี่สดๆเลยนะครับหมึกช็อตเลยนะจ๊ะพ่อโจ
โจ
ครั้งแรกในชีวิตจ้ะพี่น้อง
กินแล้วจ้า
เป็นได้ไหน
ครั้งแรกในชีวิตของอุ๋งอิงจ้ะ
มันสิว่าการปากหรือบอก
อ่าลองดู
คนต่อไปก็น้องภูมินะคะ
กินเลยกินแล้วลึดลงไปเลยลูกลึดลงเลย
ลงมันย่ำยาก
อ่า
ไปกินนะ
ลองดูจ้า ลองดูจ้า
พอแล้วปากกล้าจับ
โอ้ยจับมันเลยลูกแล้วก็ เออให้มันไข่เออมัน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 จะดำๆแล้วมัน
ดูดน้ำจิ้มแล้ว มึงมันคิดเตรียมกระดาษเดี๋ยวมันยี่สิบ
จับดีๆนะลูก
อ่า
หมอบหมอบทุกคนหมอบ
จับมั่นมั่น
หมอหมอทำแม่หมอ
เอาเลย
จับมั่นมั่นลูกจับมั่นมั่น
อุ้ย เออน้ำจิ้มมันจะเปรี้ยวหวานนะน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ
จับไปก็มันก็ไหลเนี่ย
โอ้ยคือเอ็ดหนาคือปวดขี่ได้กินเบิร์กช็อตได้ซื้ออะไร
หนึ่งสอง
เอาเลยลูกเอาเลย one two one two
เออมันจะดีดปากว่ะ
one เล่เล่เล่เจ้าเชลเล่ one two three go
ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม
โอ้ยยังพอไปตื่นเต้นนั่งตื่นเต้นนั่งตื่นเต้น
พี่น้องกับหัวน้ำ
one two ลึด เข้าไปทั้งคำเลยจ้ะ
มึงหัวขาดแล้วลูกตัวไหมอ่ะ
อ่าแก้ว
เอ
พี่จะได้บริเทศใช่เอาที่บริ
อละ สุดยอด
เอาบอสเช็คช็อตว่าเจ้า
สดๆเลยนะจ้าหมึกช็อตตัวดิบๆสดๆเลยจ้าอ้าว
ครั้งแรกในชีวิตได้เลยพี่น้อง
เบียร์ไหม
เดี๋ยว
อ้าวเนี่ย
เป็นมันเป็นรสชาติจังไงลูก
เดี๋ยว
ดำเข้าไปเลยจ้าเนี่ยทั้งตัวเลยจ้าทั้งตัวเลย
มันจับว่าขา
เชียร์จังเลย
เออ
มันจับว่าแหลก
อืมนั่นแหละลูกกรอกน้ำเข้าไป้กรอก
โอ เป็นไงเป็นเล็กกูดบักเอือบักบัวบักแตงบักต้วนจ้า
มันเคี้ยวไม่แหลมกัด อร่อยไหม รสชาติ
เป็นไงจ้าเป็นไงจ้ารสชาติเป็นไงบ้างจ้า
แบบ
นะโอ้แซ่บพอนะโอ้
สั่งไหม
แซ่บแซ่บ
เอาอีกตัวหนึ่งค่ะ
โอเคเลยจ้า
ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ บัตเตอร์ฟลาย ฟิล์ม ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง บัตเตอร์ฟลาย ฟิล์ม ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ